สวัสดีครับ แฟรงค์ Channel วันนี้มาเยี่ยม อาครับที่ ศรีราชาแกทำธุรกิจการบิน เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมนะ ธุรกิจนี้ แกสร้างรายได้แล้วก็ ทำเงินเป็นกอบเป็นกำ ครับเดี๋ยวไปดูกันครับตามผมมาเลย
เอ๊ะเห็นคนมาขายมันก็ตายว่าท่านอีกหาสิบมื้อ
ก็นึกว่าบ่หลายตกปีไปจับมันหลายร้อยคนบ่หมดจักเทื่อ
เอามันหลายก็อยู่ในกระสังให้ว่ามันสิได้หลายๆ
บอกเอาลำปางมาว่าเอาลำปางบอกบักโจเข้าไป
เอาตะกะแตนไปส่งไปยัง
ไปส่งจักรแตน
ฮะ โอ้ยเราบ่ได้เอาโทษเอาโทรศัพท์ไปน้ำเยอะ
โอ้เช่าแต่ที่อยู่ซื่อบ่แล้วมาสร้างเอาบ่นี่ เช่าแต่ที่แล้วบ้านนี่สร้างเองบ่
เราแต่ที่เขาก็เฮ็ดบุกมองอยู่เอากับรถจอดนี่เด้
อ๋อ นั่น โอ้อันนี้เลี้ยงลูกมันติตัวนี้นี่บ่พันธุ์มัน ตั๊กแตน เลี้ยงตั๊กแตนก็ได้ขายคุมื้อนี่ นี่ครับคือกางมุ้ง ทำธุรกิจ เขาเรียกว่าธุรกิจนักบิน โอ้เอาง่ายป่ะนี่
แซ่บมันไม่น่าตักอยู่
โอ้หัวเสียบนี่บ่โอ้
ตัก
ผมก็เลี้ยวเบิ่งอยู่ว่าเอาบ่งได้
ก็เอาจานเอาจานใส่ให้บ่ลูก โอ้มาเลี้ยงง่ายเถอะสู
อืม มาดูวิ
เอาแก้วมาถ่วงมันมันหนีเขาของ
มาดูวิธีที่จะเอาตั๊กแตนนะฮะ
มันบ่ทันได้ลื้อขาเนาะ
อืม
นี่เด้นะจับตะกะแตนมาสิจับเนี่ย มึงถึง
มันบ่เต้นออกติ
นี่เด้เบิ่งนี่
เออเอาง่ายแท้
วิธี
ผมนึก
โลหนึ่งจับข้าวเดียวได้เหรอที่ขันมันจับได้ไว้บ่
เออ
ก็รวยรวยรวยหมด
เมื่อเช้าอาขายไปสามร้อย
เอิ้นเอิ้นตั๊กแตนหยังอันนี้
ตั๊กแตนโมปะตะก้า
โอ
บ่มี
้
บ่มีบ่มีกินบ่มีพิษบ่มีแพ้บ่มีไผ่กับไผ แล้วก็แพ้พร้อมตั๊กแตนอันนี้แต่ว่าพวกไว้พวกนั้น
เออ
พวกไว้พวกอันนั้นไม่กินมันอยากมีปัญหาพวกไว้พวกไอ้
โอ้ตั๊กแตนหวายที่ตัวใหญ่บ่ได้บ่ติ
เออพวกพวกอันแหลมๆมันมันน่ะเห็นจะไปกินเด้อ
อันอันนี้ กินง่ายเลยบ่มีแพ้
พวกนั้นกินบ่ได้พวกนั้นคันผู้แพ้คือแพ้อันนี้มันตั๊กแตนธรรมดาบ้านเฮา
อ๋อ ติ
เขาเอิ้นว่าโมปะตะก้า
กลัวหลายถึงกลัวหลาย
บ้านนี่ก็แพร่พันธุ์เร็วขนาดว่าติ
เอาไปขวดได้ขวดถึงสิแซ่บนี่เขา เอาไปเด็ดสีข้าวเดี๋ยว แล้วไว้นี่เอาไปจะได้ยังไงวะยังไง
จักเดือนเนี่ยคือได้เก็บมากินนี่
ไอ้ง่อยมันสิสองเดือนแล้วเด้มันบ่คุ้มเด้มันตายเลยนี่แม่งไหม
แต่ละมุ้งนี่อายุส่ำกันบ่แต่ละมุ้งนี่
ไอ้พวกนี้ซ้ำกันนี่แต่ว่ามุงน้อยบ่ซ้ำมุงน้อยที่บ่ทันมีปีกนั่น ออกรุ่นเขาซึ่งนั่นตัวน้อย
อ๋อ อันที่เอาพันธุ์มันมาแต่จั่งใดซั้น
เอามาจากบ้านเขาเหรอ
เอาซื้อมาเป็นตัวน้อยๆล่ะว่าติ
คือไข่มันมาเลยขีดหนึ่งพันหนึ่ง ไข่มันขีดละพันแต่ละน้อยๆนั่น
โอ้คือ อ๋อ
แล้วเขาก็มาแพ้เอาเขาก็มาพอเอาพอเอามันก็เป็นลูกน้อยๆออกมามันก็ได้หลาย
ตัวน้อยๆส่ำนี้ก็ไข่เนาะ
ขยายดิมันเนี่ยเข้าไปถอด อันที่เขาขายตลาดที่มันยืดออกมาละ
ตั๊กแตน ตั๊กแตนโม่
โน่ปะตังกาอีโม
อีโม่ บ้านเราตั๊กแตนอีโม่
นี่ล่ะบ่บ่มีพิษภัยเปลี่ยนบ่คืออัน
ตั๊กแตนอีโม่
ตั๊กแตนเขียว
นี่แหล้วสมัยน้อยๆไล่คุบนำกันแท่นาก็ตั๊กแตนอีโม่เนาะ
อืม
แต่ปลาตังกามันตัวใหญ่ๆแต่ปลาเนาะ
ปลาตังกาเนี่ยมันบ่ค่อยมีเลยล่ะปลาตังกาปลาตังกาเขาเจ้าเขาเอิ้นน่ะนะ
อืม
มันเป็นปลาตังกาเขาเจ้า
เขานิยมขึ้นตัวนี้ว่าติ
อันนี้แหละมันแพ
ตั๊กแตนอีโม่
มันแพหลายที่เราเห็นนี่แหละอันตั๊กแตนนักอื่นบ่แพ
มันแพมันแพไว้
แต่ว่าออกไปบ่มีเหลือดิ นกจอบ
นี่บ่มันกินไอ้ซุ่มใบข้าวใบหญ้าใบหญ้าใบข้าวนี่แน่นอนบ่ตัวนี้
เอ้ ยนกจอบเออ เออนกจอบแน่อันแมวจอบแน่นั่นแหล้ว คันออกมาปั๊บนี่แมวคุบปั๊บไปได้นี่ อันนี้น้ำมันเขียวเห็นบ่น่ะ
เพราะมันถ้ามันใหญ่เต็มที่แล้วมันก็สีนี่แหละว่าติ
สีนี่หมด
สีออกดำๆนี่ล่ะสีออกน้ำตาลน้ำตาลนี่บ่
สีบ่ ออกน้ำตาลถ้าเข้าตากแดดมันจะออกสีเขียวน้ำสีเหลือง
อืม
อันตั๊กแตนเข้าไปตากแดดเพราะมันอากาศจังสีอะไรเห็นบ่นี่ ไว้อาทอดเทีย
ไข่แล้วบ่นี่
ไข่แล้วนี่ไข่มันอยู่ของไส้นี่
เบิ่งเบิ่งอ่ะอ่ามันหยานจ่อง มันออกมาเกินมันออกมาเกินตัว
อาทอดแต่ละเทียนี่ นั่งกินผู้เดียวมันเป็นจานหมดหรอก
โอ้นี่บ่ไข่มัน
แซ่บไข่มันจะได้กินได้
นี่แหมนี่แหม
ไข่มันเป็นแทงเด้อ
นี่นี่คือเม็ดข้าวนี่
บ่
โอ้บ่เกี่ยวตินี่
บ่เกี่ยวไข่มันจะได้กินเป็นแทงเป็นแทงอยู่ อันที่มองมันไข่เนี่ยเขาขวดออกเป็นแทงดิ
โอ้เราต้องขวดเอา
เขาต้องขวดออกเป็นแทง
มันเลี้ยงยากบ่นี่
ก็บ่มันก็บ่ยากแต่ว่า
จังจังสิได้มาซ้ำจังสิได้ซ้ำนี่ไหม
แต่ว่าต้องเฮ็ดยากเถอะเด้ต้องบ่ให้มดขึ้นให้มดขึ้นตายหมด
ไอ้ไฟโลสี่ร้อยเอาบ่
เลี้ยงยากบ่เป็นตาเลี้ยงดอก
เขาใส่ถุงสิตายตายบ่เอาเข้ากรุงเทพอ่ะ
อันเด้ถุงเป็นจังซี่แล้ว ใส่ถุงเขียวไปขอดใส่ก็บ่ตายค้อน
มันกัดมันกัดบ่นี่
มีอากาศบ่บ่ กัดหนึ่งใส่ไว้ตะกะ
ก็เตะบ้านเจ้าก็กัด
เอาโอ้เป็นอาชีพไว้ตัวนี้ เฮ็ดมาโดนแล้วบ่เลี้ยงมาโดนแล้วบ่เนี่ย มีที่เดินเล่นด้วย นี่แหละครับ ธุรกิจ การบิน เนี่ยเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่ ทำรายได้มหาศาลนะนะครับเนี่ยธุรกิจการบินนี่ เป็นธุรกิจครอบครัว เนี่ยครับย่ายแล้วว่าเลี้ยงง่าย กินแล้วไม่เป็นพิษเป็นภัย นี่ตั๊กแตนโม ตั๊กแตนอีโม บ้านเฮาละเอิ้นตั๊กแตนอีโมนะ ทอดกินเนี่ยตามรถเข็นเนี่ยที่เขาทอดก็คือตั๊กแตนตัวนี้ครับเอาละ สำหรับคลิปนี้ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตใหม่ ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ
เพราะว่าตายไปเรื่องนี้